พระท่านสร้างศาลาใหญ่มาก แล้วก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็มีคนถามว่าท่านแบบได้คิดถึงเรื่องศาลากังวลอะไรไหม แล้วท่านตอบว่า เสร็จแล้ว คือหนูรู้สึกว่าบางเรื่องที่เรายังมีภารกิจอยู่แล้วเราแบบว่าก็ยังคิด เพราะว่าภารกิจนั้นยังไม่เสร็จนะเจ้าค่ะ ก็ทำให้ความคิดเรานะมันยังอยู่กับเรื่องนั้น จะมีวิธีให้แบบอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไรเจ้าค่ะ
ให้วางใจ การที่มาอยู่กับปัจจุบันมันก็จะวางสิ่งนั้น ถ้าทำดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่ยึดในสิ่งนั้น แล้วก็มาอยู่กับปัจจุบัน คำว่าภาระมันก็มีหลายอย่าง ศาลาหลังใหญ่ไม่เสร็จ ก็เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง แต่ความตั้งใจในความสำเร็จของท่านน่ะเสร็จแล้ว ทีนี้ว่า คนที่ถามคือไปยึดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ แต่คนสร้างน่ะ ได้วางใจแล้ว ก็เหมือนเรื่องราวในชีวิตของแต่ละบุคคล หลายเรื่องมากที่เราต้องทำให้สำเร็จคือโปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งนั้น ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นต้องสำเร็จในปัจจุบันก่อน เราต้องมีฐานแห่งความสำเร็จในปัจจุบันก่อน มีสุขในปัจจุบันและค่อยเดินไปสู่ความยิ่งใหญ่นั้น แต่คนทั้งหลายจะหมายเอาศาลาหลังใหญ่เสร็จนั่นคือความสำเร็จ แต่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบารมี เป็นพระโพธิสัตว์อยู่นี่ สี่อสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัป เริ่มจากจิตดวงเล็กๆที่ตั้งความปรารถนา แต่ตั้งแต่พระพุทธองค์ตั้งความปรารถนาก็เรียกว่าสำเร็จในจิตแล้ว เพราะ จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความปรารถนา คือตั้งไว้มั่นแล้วสำเร็จแล้ว แล้วค่อยเดินไป อย่างมุ่งมั่นและก็มุ่งหมายแล้วก็ตั้งมั่น จะเจออุปสรรคน้อยใหญ่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงความสำเร็จที่ตั้งไว้ องค์พระศาสดา ก็เลยเดินไปรับความสำเร็จด้วยพระองค์เองทีละย่างก้าวทีละย่างก้าวด้วยความมั่นคงและก็หนักแน่น จิตอยู่กับปัจจุบันแต่ตั้งความปรารถนาเอาไว้ แล้วก็เดินไปรับ ดังนั้นทุกท่าน มีชัยชนะอยู่เหนือเศียรเกล้าของตัวเอง จงก้าวเข้าไปรับชัยชนะนั้นด้วยตัวเราเอง ด้วยสติและปัญญา ด้วยพุทธธรรมสังฆะ สมาธิปัญญาศีลทานศีลภาวนาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ก็จะถึงความสำเร็จได้โดยไม่ยาก อย่าเอาความสำเร็จปัจจุบันไปเป็นความกังวล วางไว้ล่วงหน้าว่ายังไม่เสร็จ พลังแคลอรี่ในปัจจุบันมันจะหายไป ตรงนี้แหละคือมีสติในทุกอิริยาบถก็คือปัจจุบัน สำเร็จการนั่งไม่เอียงไม่โยกไม่โค้งสำเร็จด้วยการยืนก้าวย่างไม่ผิดพลาด ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนี้ก็จะต่อยอดสั่งสมมากขึ้นมากขึ้น เหมือน ปลวกขนดินทีละเม็ดเล็กๆจนเป็นจอมปลวกยิ่งใหญ่ได้ ปลวกไม่ได้หมายถึงว่าจอมปลวกใหญ่ๆจะคือความสำเร็จ แต่ทุกครั้งที่เขาวางดินก้อนเล็กๆนั่นแหละคือความสำเร็จในความภาคเพียร จนไปถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นในคำถามที่ศิษย์น้อยได้ถาม ก็คือการอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ คือความสำเร็จที่งดงามแล้ว จงต่อยอดสะสมความสำเร็จปัจจุบัน ไปถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่ปรารถนาไว้ แล้วเราจะได้ยิ่งใหญ่กว่าศาลาใหญ่หลังนั้นก็คือบุญบารมีที่ใหญ่มหาศาล อนุโมทนา ทำบุญชาตินี้ให้สำเร็จ